ไง มึงคิดดีแล้วใช่ไหม กูไม่อยากทำแบบนี้เลยนะเว้ย มึงลองคิดดูดีๆก่อนนะ มึงแม่ง
กูไม่มีเขาแล้วอะ กูไม่รู้จะอยู่ทำไมวะ การเติบโตที่ไม่มีเขาอะ มันไม่ได้มีความหมายอะไรอีกแล้ว
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะเว้ย เพื่อน
มึงลงมือเลยดีกว่า กูตัดสินใจแล้วอะ
ถ้ามึงคิดดีแล้ว กูขอให้มึงโชคดี กูขอบคุณมากที่เกิดมาเป็นเพื่อนกู ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กูขอขอบคุณ ไว้เจอกันใหม่ภพหน้าเพื่อน ถ้ามีโอกาสเราคงได้เป็นเพื่อนกันอีก แล้วเจอกันเว้ย กูรักมึงนะ
ฉันมันคนไม่เอาไหนที่ใจของเธอนั้นไม่ต้องการ ติดอยู่ในนี้ การที่ทรมานเพราะไม่มีเธอ
กูรักพวกมึงมากนะเว้ย แต่กูไปต่อไม่ไหวแล้ววะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะ
ฉันไม่รู้เมื่อก่อนว่าเธอต้องการฉันไหม อยากจะรั้งเธอจริงแต่เธอนั้นดันจะไปไม่ต้องการฉัน โอ้ ติดอยู่ในโลกมายาที่ตัวเธอนั้นได้สร้างไว้ ตามติดเธอ มานานก็ตั้งหลายปี แต่เธอไม่เคยเจอสนใจเลยไปหาคนที่ไม่ดีโอ้ ทั้งใจฉัน มีแต่เธอ ส่วนเธอไม่ต้องการฉันจะรั้งเธอไว้ต้องทำไง ดี
ขอโอกาสอีกครั้ง ฉันขอแก้ตัวฉันยอมให้เธอเอาโซ่มันล่ามพร้อมขาสองข้างที่แนบตวน หัวใจเธอพัดถิ่นและมีผู้ชายมันแนบนวลฉันเหมือนนักมวยอยู่บนสังเวียนที่ตัวมันขวางกระแทกตัวไม่เคยกลัวเกรงไม่เคยกลัวตายลองนั่งทบทวนไป มีดาวอีกร้อยเป็นล้านพวกที่สว่างจนโคมไฟฉันตั้งกระทู้เรื่องมวลใจผมสูบบุหรี่นั่งชวนชมคำคมแม่งแยงในเหมือนต้องคำสาปทิ่มแทงปม